กัฎฐหาริยชาดก ชาดกว่าด้วยตระกูลบิดาสำคัญกว่า พระพุทธองค์ทรงปรารภการที่พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงถอดยศพระนางวสภัคคัตติยา จากตำแหน่งอัครมเหสี ด้วยสาเหตุที่พระนางเป็นธิดาของพระเจ้ามหานามะ อันเกิดแต่มารดาที่เป็นทาสี จึงตรัสเล่าชาดกนี้ ความว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งเมืองสาวัตถี ทรงมีพระประสงค์จะเป็นพระญาติกับพระพุทธเจ้า เพื่อให้พระสงฆ์มีความสนิทสนมคุ้นเคย จะได้ไปฉันในพระราชนิเวศได้สะดวกใจ จึงส่งพระราชสาร ไปถึงพระเจ้ามหานามะสักยราชแห่งเมืองกบิลพัส ทูลขอพระราชธิดาองค์หนึ่ง เพื่ออภิเษกเป็นพระมเหสี แต่พระเจ้ามหานามะพร้อมเจ้าสักยะ ทั้งปวง ประชุมปรึกษากันแล้ว ได้ส่งพระนางวัสภคติยา ซึ่งเป็นพระธิดาของพระเจ้ามหานามะ อันเกิดแต่นางทาสี ชื่อนาคมณฑา ไปถวายเพราะเกรงเชื้อสายสักยะจะแปดเปื้อนกับเชื้อสายอื่น พระเจ้าปเสนทิโกศล จึงทรงสถาปนา ให้เป็นพระอัครมเหสี ต่อมาพระนางวัสภัคคติยา ประสูติพระราชโอรสองค์หนึ่ง พระนามว่า วิทูลทัพพะ ภายหลังพระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงทราบความจริงว่า พระนางเป็นธิดาของทาสี จึงทรงถอดพระนางและพระโอรสออกจากฐานันดรศักดิ์ แต่ยังทรงอนุญาตให้พักอยู่ในพระราชนิเวศได้ พระบรมศาสดาทรงทราบเรื่อง จึงเสด็จพร้อมด้วยพระสงฆ์ห้าร้อย เข้าไปในพระราชนิเวศ พระราชาเสด็จต้อนรับ แล้วกราบทูลให้ประทับเหนือพระพุทธอาสน์ พร้อมทั้งกราบทูลถามถึง สาเหตุที่เสด็จ สมเด็จพระศรีสรรเพชญ์ จึงตรัสถามว่า พระนางวาสภัคคติยาหายไปไหน พระทรงชัยจึงกราบทูลเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ พระบรมศาสดาจึงตรัสถามว่า พระนางวัสภัคคติยา เป็นพระธิดาของใคร ท้าวเธอทูลตอบว่า เป็นพระธิดาของพระเจ้ามหานามะสักยราช ตรัสถามต่อไปว่า นางมาที่นี่เพื่อใคร เมื่อท้าวเธอทูลตอบว่า มาเพื่อข้าพระองค์ จึงได้ตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร นางเป็นพระธิดาของพระราชา มาเพื่อพระราชาเหมือนกัน ได้ราชโอรสก็อาศัยพระราชา ไฉนราชโอรสนั้น จึงไม่สมควรเป็นเจ้าของ ราชสมบัติของพระราชบิดาเล่า ธรรมดาโคตรกูลของมารดานั้น จะทำอะไรได้ โคตรกูลของบิดาเท่านั้น เป็นหลักเป็นประมาณ ครั้นโบราณพระราชา ทรงมีพระโอรสกับหญิงเก็บฟืน อยู่ร่วมกันเพียงคู่เดียว ยังทรงประทานตำแหน่งอัครมเหสีให้ ทั้งพระราชทานราชสมบัติให้แก่พระราชโอรสนั้น ซึ่งต่อมาพระโอรสก็ได้ผ่านราชสมบัติเมืองพาราณสี ที่ยิ่งใหญ่ถึงสิบสองโยชน์ ต่อจากนั้นได้ตรัสเล่าเรื่องอดีต โดยละเอียดดังนี้ ในอดีตกาลนานมาแล้ว พระเจ้าพรหมทัตราชาแห่งเมืองพาราณสี เสด็จประพาสพระราชอุทยาน พร้อมด้วยบริวารแวดล้อมยิ่งใหญ่ ตอนหนึ่งได้ทอดพระเนตรเห็น หญิงคนหนึ่งร้องเพลงไปพลาง เก็บฟืนไปพลาง ที่ป่าไม้ซึ่งอยู่ติดกับพระราชอุทยาน ทรงมีพระทัยปฏิพัทธ์ในตัวนาง จึงเสด็จปลีกตัวออกไปหาตามลำพังพระองค์ ทรงสนทนาอยู่ร่วมสันวาทกับนางชั่วครู่ ขณะนั้น พระโพธิสัตว์ก็ถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระนาง ซึ่งนางก็รู้สึกได้ด้วยสัญชาตญาณ จึงกราบทูลให้ทรงทราบ ท้าวเธอจึงได้พระราชทานพระธรรมรงค์วงศ์หนึ่ง แก่นาง พร้อมรับสั่งว่า ถ้าเด็กที่คลอดมาเป็นหญิง ขอให้จำหน่ายแหวนวงนี้เลี้ยงชีพกันไป ถ้าเป็นชายขอให้นำเข้าเฝ้าพร้อมกับแหวนนี้ ตรัสสั่งเสียแล้วก็เสด็จกลับ ฝ่ายนางก็ดูแลครรภ์อย่างดีจนครบกำหนด ได้คลอดพระโอรสโพธิสัตว์แล้ว เลี้ยงดูอย่างดีจนเจริญวัยขึ้น พระโอรสไปเล่นหัวกับเด็กที่สนามเด็กเล่นประจำ แต่เมื่อเล่นกันไปหยอกล้อกันไป พวกเด็กๆก็มักจะหยอกล้อต่อว่าเธอว่า ถูกลูกไม่มีพ่อรังแกเอา เธอจึงไปถามมารดาว่า บิดาของตนเป็นใคร อยู่ที่ไหน นางไม่อาจปกปิดได้ จึงบอกความจริงว่า บิดาของเธอคือพระเจ้าพาราณสี พร้อมทั้งเล่าเรื่องเบื้องหลังให้ลูกฟังแต่ต้น เมื่อดูอัธยาศัยของบุตรชายว่า ต้องการเห็นพระบิดา จึงพาไปจนถึงประตูวัง แจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปกราบทูลให้ทรงทราบ ครั้นได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว จึงจูงบุตรเข้าไปเฝ้าอย่างท้องพระโรง ถวายบังคมแล้วกราบทูลให้ทรงทราบ ว่าเด็กน้อยที่ติดตามมานี้ คือพระโอรสของพระองค์ พระเจ้าพาราณสีแม้จะจำนางได้ แต่ทรงละอายข้าราชบริพารที่เฝ้าแหนกันอยู่ จึงตรัสปฏิเสธว่า มิใช่พระโอรสของพระองค์ แม้นางจะนำพระธรรมรงค์ออกมาแสดง แหวนวงนี้ไม่ใช่ของพระองค์ นางจึงกราบทูลขึ้นว่า เวลานี้ ซึ่งนอกจากความสัตย์จริงแล้ว หม่อมฉันไม่มีพยานอื่นมายืนยันได้ จึงขออาศัยความสัตย์จริงมาเป็นพยาน ถ้าเด็กคนนี้เกิดจากพระเจ้าแผ่นดิน เด็กคนนี้จะลอยอยู่บนอากาศ ถ้าไม่ใช่ไซ ก็ขอให้ตกลงมาตายเสีย พูดจบนางก็ตั้งจิตอธิษฐาน โยนลูกน้อยขึ้นไปบนอากาศ กุมารน้อยพระโพธิสัตว์ก็นั่งขัดสมาธิอยู่กลางหาว กล่าวข้อธรรมแก่พระราชบิดาว่า ขอเดชะพระมหาราชเจ้า ข้าพระบาทเป็นโอรสของพระองค์ ข้าแต่พระจอมชน ขอได้โปรดทรงชุบเลี้ยงข้าพระบาทไว้ด้วยเถิด แม้คนอื่นๆ พระองค์ยังทรงชุบเลี้ยงได้ เหตุไฉนจะไม่ทรงชุบเลี้ยงพระโอรสของพระองค์เล่า พระเจ้าพาราณสีทรงสดับถ้อยคำของพระโพธิสัตว์ ตรัสอ้อนวอนอยู่กลางอากาศเช่นนั้น ทรงเหยียดพระกรทั้งคู่ออกไป พร้อมแบพระหัตถ์ตรัสพระวาจา ซึ่งหมายว่าทรงรับรองความเป็นโอรสของพระโพธิสัตว์ว่า ลงมาเถิดพ่อ พ่อจะรับเลี้ยงเอง พ่อจะรับเลี้ยงเอง มิใช่เพียงแค่สองพระกรเท่านั้น มือพันมือของผู้คนทั้งหมด ที่นั้น ต่างยื่นออกมาเพื่อรับพระโพธิสัตว์สล่อนไปหมด แต่พระองค์ไม่ได้เสด็จลงมือของคนอื่น หากเสด็จลงในพระหัตถ์ของพระชนก และประทับ ลงบนพระเพลาของพระราชบิดา อย่างมีความสุข ต่อมาพระเจ้าพรหมทัตราชาแห่งพาราณสี ก็พระราชทานตำแหน่งมหาอุปราช แก่พระราชกุมาร และทรงสถาปนาพระมารดาเป็นอัครมเหสี ครั้นท้าวเธอเสด็จสวรรคตแล้ว พระโพธิสัตว์ก็ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ดำรงสืบสันติวงศ์เมืองพาราณสีสืบมา เฉลิมพระนามาภิไธยว่า พระเจ้ากัฏฐวาหนะ พระบรมศาสดา ครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้ว ทรงสรุปว่า พระมารดาในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระนางมหามายา ส่วนพระเจ้ากัฏฐวาหนะคือ พระองค์เองดังนี้ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ